สวัสดีครับ พบกับเพจโมบ้าจอยนะครับผมกับแอดหยอยนะครับแอดหยอยคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเกมใหม่นะครับผม วันนี้แอดนะครับแอดหยอยจะมาลองกับเกม Arena Master นะครับผมงั้นเราก็ไปลุยเลยนะครับ ไป กลับหัวกลับหัวกลับหัว นี่เกมนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับใครชอบแบบแนวแบบ Get Am อะไรเงี้ยหรือแบบ ต่อสู้อะไรกันเงี้ยนะครับ เกมนี้แน่นอน ถือว่าเป็นอีกเกมนึงนะครับที่แบบ น่าสนใจมาก เราจะมาลองกับจอยกันนะครับผม มันมีแบบว่าไอ้นี่ด้วยนะ จากอะไรอะเว็บตูนอะ ชื่อการ์ตูนอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะมีตัวละครพวกนี้ด้วยนะ เรารับของกันรับของ วาโก้ นะครับวาสโก้ ได้วาสโก้มานะครับ วันที่2เมื่อคืน test มารอบหนึ่ง นะครับ นะครับมีแนวเปิดของด้วยนะ มางั้นเราไปลอง test กันให้ดูก่อนเลยดีกว่า นี่นะครับก่อนเล่นเกมนะจอยเกมติดไว้อย่างนี้เลยนะ มันจะได้ไม่เกะกะนะเวลาเราเลือกแมทเลือกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ รอให้คนในห้องครบนะครับ6คน มีตกด้วยนะ นี่มีตกด้วยนะ ตกที่ถ้าเกิดตอนเล่นอยู่แล้วตกนี่คือตายเลยนะ ทีมฝั่งตรงข้ามก็จะได้คะแนนเลยนะ พร้อมเลย ติดจอย นี่นะครับ ก็ถือว่าโอนะ ซอมบี้ซอมบี้ แมตช์นี้ซอมบี้ ต้องหนีนะครับต้องหนีซอมบี้นะ ก็ถือว่าแบบ เกมมันโอเคเลยนะ ใครชอบเล่นแนวบูบูนี่ เกมนี้แนะนำนะครับผม อุ้ยโดนกัดโดนกัดโดนกัด เฮ้ โดนกัดแล้ว เราก็จะกลายเป็นซอมบี้ นะครับ เรายืนเฝ้ากล่องไว้ คือเกมนี้ skill หนึ่งอ่ะจะเป็นในนี้อย่างเงี้ยนะครับคือแบบว่าเหมือนกิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งตามอะไรเงี้ยจะเป็นแนวนี้เลยนะครับ skill เราเฝ้ากล่องเราเฝ้ากล่อง แต่มันต้องมาเอากล่อง ก็ใช้งานเกมนี้ก็ใช้จอยได้ปกตินะครับ เนี่ยเราเฝ้ากล่องไว้ก่อน จะจบแล้ว49วิเรียบร้อยครับผม โดนไปเรียบร้อย เย้ ทีมเราตายคืออะไร นี่เราเป็นซอมบี้นะครับผม ซอมบี้มีหน้าที่ก็คือฆ่า แล้วก็ต้องฆ่าอย่างเดียว น่าจะจบแล้วนะครับ เพราะหาไม่เจอ เหมือนจะโดนเก็บเลือดไปแล้วด้วย วิ่งไวมากอะ เนี่ยได้ตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ชนะครับผมซอมบี้ชนะ ก็เกมนี้ก็นะครับ เดี๋ยวได้ไป4ตอนไหนนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเกม Arena Master นะครับผม ใครอยากลองนะครับผมลองได้เลยกระจอยก็ work นะครับผมก็โอเค นะครับ แล้วพบกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะก็มีใน YouTube นะครับผม MobaJoy นะครับผมฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ในเพจ MobaJoy นะครับผม ยังไงแอดจอยไปก่อนนะครับผมแล้วพบกับ รีวิวเกมใหม่นะครับผมจะเอามาให้รีวิวกันเรื่อยๆนะครับผม